สวัสดีปีใหม่ปี 2565 นะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของฝาจุกพลาสติกกันครับ สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของฝาจุกพลาสติกนะครับผมฝาจุกพลาสติกต่างๆนะครับที่เราเปิดมาจากพวกฝาน้ำดื่มต่างๆนะครับหรือจะเป็นจากพวกจุกพลาสติกต่างๆนะครับพวกนี้เนี่ยสามารถขายได้นะครับผมพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝา PP นะครับสามารถขายได้ทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับวิธีการขายผมจะบอกว่า ถ้าเป็นพวกตระกูล PEX สกรีนหรือเป็นพวกตระกูล PEX สีเขียวหรือ PEX สีฟ้าจุกพลาสติกเนี่ยเป็นตัวทำกำไรให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมถอดฝาจุกทุกครั้งนะครับย้ำอีกทีถ้าเป็นพวก PEX สกรีน PEX เขียว PEX ฟ้าอย่าลืมเปิดฝามาทุกครั้งนะครับเพราะว่าพวกนั้นราคาจะถูกฝาจะแพงกว่านะครับผมและสำหรับร้านของผมนะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับ และสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ